สวัสดีครับ เนี่ย โอ้ บ่เตือนบ่ เบิ่งทรงบ่น่าสิเตือนดอกคือพี่น้องครับ อืม มีประเด็นหยังนะครับ ร้อนแรงกันอยู่ณตอนนี้ครับ อ่า ตอนนี้ก็มาฮอดกทมแล้วล่ะครับ กับภารกิจเนาะนะครับ วันที่สิบห้าพ่อโจน้องอิงก็ถ่ายรายการหมอลำไอดอลนะครับ หมอลำไอดอลก็น่าจะเป็นทั้งวันเลยนะครับสำหรับวันที่ สิบห้า on air ให้รับชมนะครับ ทางทีวีนะครับฟรีทีวี สวัสดีครับ พี่นิกครับ สวัสดีครับผม คุณเดี่ยวนะครับ เดี่ยวสักแก้วนะครับผม โอ้ ตื่นกันแล้วบ่พี่น้อง อ่าบ่ได้บ่เว้าโดนนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวจะพักผ่อนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพักผ่อนกันแล้ว โอ้ ผู้ใดทันได้นอน คือสิบ่มีดอกมีแต่พวกผมนี่ล่ะนะครับ หรือว่าผู้ใดเพิ่งตื่น อืม แม่ผมเลาก็สิตื่นแล้วล่ะเจ้าว้าวบ่มีฟิลเตอร์บ่มีองค์ตรงเลยบัดเนี่ยมี <laughs> เอาเอาเอานี่เอาเออสวัสดีครับ ฟังอามาเดียว ต่อด้วยนิกกี้ต่อนะครับอ่ามีหยังทันได้จบคำถามณตอนนั้นครับ ภาพเสียงได้ยินบ่ครับ ภาพเสียงได้ยินไหมครับ ภาพเสียงชัดบ่ครับ
เปิดให้เลยดิ
อืม เสียงชัดบ่น้อชัดชัดอ่า เสียงโอเคเนาะอ่า
ประตูเปิดได้เลยไหมครับ ขอบคุณมากครับ
อืม
โอเคครับ
ชัด อ่า เมื่อสักครู่ก็เว้าจากันในหลาย ๆ เรื่องนะครับ นะครับทันได้นอนครับทันได้นอนพี่น้องครับเว้าจากันในหลาย ๆ เรื่องกับในช่วงพี่มาเดี่ยวแหละนะครับ ก็ได้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับ แต่นี่ก็บ่ได้ไลฟ์ยาวดอกนะครับเว้าจากับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสินอนนะครับ อืม มีประเด็นหยังอยากจะถามสงสัยบ่นะครับ ผมสิเว้ากันในถึงเรื่องแรกนะครับ ที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือบุคลากรของอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอดีตนะครับ เป็นอดีตไปแล้วนะครับ บุคลากรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นก็คือน้องส้มป๊อกนะครับ อืมกะบ่ขอไปต่อนะครับอ่ากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะ อันนี้เรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอานี่ดีกว่าเอา เรื่องนี้นี่ เพิ่นเป็นความประสงค์ของเพิ่นเองนะครับพี่น้องครับเป็นความประสงค์ของ เพิ่นเอง นะครับเนาะนะครับไม่ไม่ได้มีการ พิจารณาอะไรใดๆนะครับจากทีมผู้บริหารนะครับผมอ่าเพราะว่า เพิ่นขอเองนะครับเพิ่นก็มาขอลากับบอสโจเองนะครับสำหรับ ประเด็นของน้องสมปอกนะครับเป็นเหตุผลส่วนตัวเพิ่นเนาะพี่น้องก็เข้าใจตามนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับเก่าไปใหม่มาบางคนมันก็ มีเขาเอิ่นว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี ความตั้งใจของเจ้าของนะครับอยู่ตั้งแต่ก่อน ที่จะแรกเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับว่าเพิ่นจะต้องการอิหยังจั่งใดนะครับเออมันก็เส้นทางเพิ่นเพิ่นเลือกมาแล้วนะครับก็คือหลายๆคนหลายๆท่านนั่นแหละนะครับต้องการที่จะมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพื่อที่จะมี อาชีพ นะครับแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นรวมทั้งตัวเองและครอบครัว นะครับอ่าก็เป็นเส้นทางเพิ่นเลือกนะครับโอ้สวัสดีพี่น้องครับประมาณสามร้อยกว่าท่านสวัสดีครับ นี่สวัสดีนะครับเด้อโอ้ตื่นเช้าแต่บ่ทันได้นอนครับผม อืม นี่ล่ะประเด็นตัวนี้คือบางเทื่อก็ ลองไลฟ์เบิ่งนะครับบ่ได้ไลฟ์โดนเฮ็ดคลิป กับไลฟ์นะครับมันก็จะต่างกันก็ถือว่าเอ้า เพราะว่าเรื่องนี้มันบ่มีเรื่องราวอิหยังซับซ้อนมากมายสำหรับกรณีของ น้องสมปอกนะครับ ก็เพิ่นก็มาลานะครับก็บ่มีปัญหาหยังนะครับเพราะว่า ก็ตกใจอยู่นิดหน่อยเพราะว่าอะไรติครับเพราะว่าใกล้สิเปิดฤดูกาลแล้วเนาะนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็สิเปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะว่าวันที่สิบสามเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็เป็นการ ประชุมนะครับบทบาทของ ศิลปินนะครับของศิลปินนักแสดงของวงนะครับสิรับบทบาทนี้ยังอยู่ยังไงอะไรยังไง นะครับในส่วนของลำเรื่องเนี่ยแก้วนามาเนาะนะครับอืมนั่นล่ะ อยู่ดีๆก็อ้าวเพิ่นมาขอลาก็ตามนั้นพี่น้องครับไม่เห็นคลิปอีหลากราบแม่นุชนะครับถ่ายเป็นรูปไปเถอะครับนะครับเพิ่นได้ถ่ายเป็นรูปนะครับผมก็บ่ทันเด้นะครับ ผมก็บ่ทันอีหลามาก็ไปไหว้แม่นุชนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็โอ้ งานหลายส่วนนะครับหลายส่วน หลายส่วนคือกันศิลปินก็มาสู่คนตลก นะครับทีมตลกทีมศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอืมของน้อยเพชรบ้านแพงคลิปคงไม่มีใคร ได้ถ่ายแม่นุชถ่ายรูปครับเพราะว่าอีหลาไหว้ อ่า ซ้อนุชเนี่ยว่าแม่นุชเนี่ยอยู่ในบ้านนะครับ อยู่ในบ้านเนาะ บ่ได้ว่าอยู่ข้างนอกนะครับ ก็เลยบ่ได้มีไผถ่ายนอกจากซ้อนุชหรือว่าบอส เพราะว่าบอสเลาก็มีแขกพร้อมนะครับ มีนักข่าวนะครับมาถึงโดมนะครับ สัมภาษณ์เป็นสกู๊ปนะครับ เป็นสกู๊ปในส่วนของว่านเป็นสกู๊ปของ อ่า ช่องเก้านะครับ อสมทนะครับ อืม อสมท อืม อสมทรายการทีวี อ่า งดอิหยังเนี่ย งดบ่แอดแมนครับ มื้อนี้บ่มีนะครับ เพิ่น เพิ่น เพิ่นงดนะครับ รายการทีวีของมื้อนี้นะครับ เป็นมื้ออื่นอย่างเดียว ถ้าแค่รายการของหมอลำไอดอลนะครับ มันก็สิมีโปรแกรมต่อเนื่องกันนะ ในส่วนของแล้วก็ซีรีส์เนี่ย อ่า สาวน้อยเดอะซีรีส์เนี่ย พี่น้องไปเบิ่งกันแล้วยังครับ อยู่ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ แล้วก็หนุ่มโจ สาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับ ลงไปแล้วนะครับ เป็นตัวอย่างเรียวๆที่ อ่า แอดมินเบนนะครับ เป็นคนถ่ายไว้แล้วก็นำมาตัดต่อ แล้วก็ผมก็ทำปกลงไปนะครับ อ่า เพื่อแบบเบื้องหลังมุกเนี่ยมีแน่นอน บอสโจเล่าลงทุนทำดนตรีขึ้นมาใหม่นะครับ สำหรับซีรีส์นะครับ นะ ซีรีส์ของสาวน้อยเนี่ยดีไม่ดีอาจจะมีออกมาเรื่อยๆนะครับ เบื้องต้นนี่ ห้า อี พี ก่อน ห้า อี พี ก็คือ ห้า เรื่อง เพราะว่าเป็นหนังสั้น ซีรีส์สั้นๆนะครับ เฮ็ดดนตรีขึ้นมาใหม่เลย ดนตรีเป็นแบบอีสานนะครับ อ่า แบบม่วน แล้วก็แบบเศร้า แบบคิดฮอดบ้าน โอ้ อย่างนี้เลยนะครับ น่าติดตาม น้องอิงสิได้รับบทใดและรับกี่ อี พี นะครับ ถ้าเบิ่งนะครับ แล้วพี่น้องสิว่า อุ้ย เหมาะมากๆ ผมบอกได้เลยครับ ได้ยิ้มได้หัวเราะแน่นอนนะฮะ คือวัตถุประสงค์ของซีรีส์เนี่ยก็เพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อการหัวเราะนะครับ กลิ่นอายของอีสานบ้านเฮาเลยนะครับ ขนานแท้เลยนะครับ เรียวๆกันเลยนะ อืม สวัสดีข่าวสาวน้อยนะ สวัสดีครับ เออ อยากให้ถึงเวลาเปิดวงจริงๆก็คงสนุก แม่นครับ รู้สึกว่ามันนานนะครับ คือปิดวงที่จริงปีที่แล้วนี่มันบ่ดน เพราะว่ามีมินิคอนเสิร์ตเนาะนะครับ มินิคอนเสิร์ตเยอะ มันก็เลยไว เปิดก็คือเลยมีความรู้สึกว่ามันไว เปิดวงไว แต่ว่าปีนี้นะครับ นาน <laughs> นาน รู้สึกว่านาน แต่วันที่สามสิบเอ็ดนี่ก็เปิด อ่า เปิดวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่นะครับ สาวน้อยสองเขานี่ล่ะพี่น้องนะครับ เอ่อ เพิ่นก็ขายบัตรแล้วครับ ทาง อ่า เป็นเพจเฉพาะนะครับ เพจ อ่า ซื้อบัตรนะ กลุ่มปิดนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ทักไปได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ เท่านั้นนะ สำหรับกลุ่มปิดเนาะ อืม แม่นมันโดนแล้วอิหยังเนี่ย คายอ้อฮอดไสแล้ว คายอ้อบ่เกินต้นเดือนหน้าครับ จะได้เบิ่งตัวอย่างนะครับ บทผมบอกได้เลยอย่างนี้ ขนาดบทตัวอย่างครับ ผมอ่านมื้อนั้น ผมอ่านเบิ่งกับบอส ป๊าด ผมว่า โอ้ บอสผมอ่านบ่จบนี่ขนลุกอะ น่ากลัวมาก เออ น่ากลัวมากครับ ผมจะบอกได้เลยนะครับ คือพีก พีกมาก นะ หนังเรื่องคายอ้อนี่ พีกมาก อ่า แต่เบื้องต้นมื้ออื่นนี่ ซีรีส์สาวน้อย เดอะซีรีส์นี่ ออเดิร์ฟ เนี่ย ออเดิร์ฟนะครับ แต่คายอ้อพีกแน่นอน ผมบอกได้เลยครับ พีกแน่นอนนะครับ อืม พีกแน่นอนก่อนนอนก็ถูกต้องนี่นะครับ รอชม รอ รอได้เลยครับ คาดว่าจะเป็นปีหน้านะครับ ฉายปีหน้าในส่วนของอายอ้อนะครับ อ่า คายอ้อ แต่ว่าสิมีตัวอย่างให้เบิ่งนี่ เพิ่นสิเริ่มถ่ายตัวอย่างตั้งแต่ปลายเดือนนี้แหละครับ เพิ่นเป็นขั้นเป็นตอนสับ โจ๊ะ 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 เวลา เวลามาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะคายออกมาให้พี่น้องเบิ่งบึ้ม ฉะนั้นเริ่มจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป พี่น้องติดตามได้เลย บ่ว่าจะเป็นสาวน้อยหนึ่ง สาวน้อยสองนะครับ โปรเจกต์นะครับ ของสาวน้อยเพชรแพงนี่ ล้นมากครับ ล้นกระดานมีให้ติดตามกันเรื่อยๆ ทุกเรื่องราวเอา ทั้งหมอลำนะครับ ทั้งเพลง อ่า ทั้งหนัง ทั้งซีรีส์ ยาวเหยียดครับ นะครับ แล้วปีหน้ามีโปรเจกต์ใหญ่ด้วยนะครับ อุบไว้ก่อน มีโปรเจกต์ใหญ่แน่นอน อุบไว้ก่อน ทุกคนเตรียมตัวได้เลยนะครับ อุบไว้ก่อน โปรเจกต์ใหญ่แน่นอนครับ ปีหน้าครับ อ่า นะครับ ซุ่ม เนี่ยไหนล่ะ เอาทีละคนเด้อพี่น้องครับ อืม แม่นครับ หนังคายอ้อเวลาเขียนบทสามเดือน ถูกต้องครับ พี่คำสอน โอ้ย พี่คำสอนท่านอนอยู่แม่ เดียว โอ้ย
โอ้ยบ่มามึงไปได้สวนน้องหันเนาะ
แม่น แล้ว เอ้า บ่เบิ่งจั่งใดเลาก็เบิ่งอยู่แหม อ่านของเลาอยู่แหม
ติ
เออ อ่านของเลาอยู่ อ่า นี่แล้วมันชัดเจนคนนี้ใช้ไม่อยู่
เอาไล่สดติเดี๋ยวนี้
เอาไลฟ์สดเด้ เพราะว่ามันก็ให้หลายประเด็นไปนำนะครับ อืม <coughs> อ่า พี่นิกพูดเรื่องพี่หมอนอิงโพสต์ มีคนแอบอ้างใช้ Facebook ความ คือมันมีครับ มัน มัน มันมีอยู่แล้ว เราถึงป้องกันในทุกๆเรื่องไงครับ มันก็แอบแฝง คือคนแนวนี้ครับ เราบ่รู้ครับว่า เขาเข้ามาหาเราเนี่ยนะครับ คำว่า เอฟ ซี เอฟ ซี จริงๆ เมตตาเราอีหลีบ่นะครับ เอ่อ หรือว่าเพียงแค่เอาเข้ามาเป็น เอฟ ซี เนี่ย เพื่อที่ใช้เป็นใบเบิกทางนะครับ มันก็ถึงเกิดการแจ้งความดำเนินคดีเหมือนที่ผ่านมาที่พี่มาเดียวกับผมไปเนี่ยนะครับ สภ.โกสุมพิสัยเนี่ยนะครับ มันก็เลยเกิดแบบนี้ขึ้นไงครับ เราก็เลยถึงป้องกันแล้วก็มา อ่า บอกกล่าวกันเนี่ย ในหลายๆครั้งเนี่ยนะครับ บางคนก็ว่า โอ้ย มันเจ้าเกินไป มันแม่นบ่อีหลี ตีโพยตีพายบ่ มีนะครับ คอมเมนต์ต่างๆนานาแบบนี้ แต่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นไงครับ เห็นไหมล่ะครับ อืม มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ เราบ่อยากให้มันเกิดนะครับ อืม ส้มป๊อกกำลังมี เอฟ ซี นะครับ รักแต่ใจร้อนไม่นิ่ง แสงก็จะจางหายกะ นี่พี่คำสอนเพิ่นว่ากะบ่ฮู้ล่ะครับ เพิ่นกะได้ลาลงไปแล้วเนาะนะครับ ก็บ่มีเรื่องหยังที่ขุ่นเคืองหมองใจเดะครับ อืม บอสโจเลาก็เสียดายอยู่นะครับ ก็เฮ็ดจั่งใดเพิ่นตัดสินใจแล้วเนาะนะครับ เส้นทางชีวิตนะครับของเพิ่นเพิ่นก็เลือกนะครับ เพิ่นเป็นคนเลือกเองนะครับ อืม อีหล่าร้องลำเพลินได้สุดครับ ขนลุกบอกเลยนะครับ ขนลุกมากนะครับ แล้วให้แม่ครูนะครับ ฝากไว้กับแม่ครูแล้วครับ จะเคี่ยว เคี่ยวในที่นี้ก็หมายความว่าเหมือนกะทิครับ คั้นความมันออกมานะครับ เลา เลาจนเว้ากับปากนะครับ แม่ครูว่า โอ้ เสียงน้องอุ๋งอิ๋ง มีเสน่ห์ที่เป็นของเจ้าของเสียงดีมากนะครับ วาดศิลป์ ถ้าวาดถึงสุดยอดแน่นอน เลาจนเว้าเองนะครับ เลาจนเว้าเองนะฮะ จะบอกเลยครับพี่น้องครับ เออ <coughs> ประเด็นซุมเจ้าสินอนตอนใด ใกล้สินอนแล้วครับ ปกตินี่บางเทื่อก็เจ็ดแปดโมงนะครับ อืม คนเลี้ยงช้างยังอยู่ไหมครับ ว่าซั่นก็อยู่เดะครับ ก็บ่เห็นมีว่าจั่งใดนะครับ บอสโจก็ยังว่าอยู่อยู่นะครับ อืม พี่ช้างยังว่าอยู่อยู่ อืม อ๋อ พี่คำสอนฝากมา ฝากว่าบ่าวนิกแม่เดี่ยวว่าซั่น ฝากดูคอมเมนต์ในบ้านฮักที่แซะน้องไม่หยุดนะครับ คันเป็นตามกลุ่มนะครับพี่น้องครับ มันสิแยกจั่งซี้เดะ ถ้ากลุ่มบ้านฮักเนี่ย กลุ่มที่นะครับสังกัดดูแลได้เนี่ย ต้นสังกัดดูแลได้ก็คือกลุ่มที่ต้นสังกัดได้สร้างขึ้นนะครับ โดยนะครับการสั่งการของบอสโจนะครับ เท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ต้นสังกัดไม่สามารถจะไปควบคุมได้นะครับ นะครับ ไม่สามารถที่จะไปควบคุมได้นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจกันนะครับ เพราะว่าแล้วก็หลังจากที่บอสโจนะครับ บอกมากันตั้งแต่หลายเดือนแล้วเนาะ ก็ต้องนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ศิลปินถ้าจะมีบ้านฮักก็ต้องขออนุญาตจากบอสโจ เพื่อที่จะแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เหมือนพี่ พี่ <coughs> เหมือนพี่คำสอนเว้า เห็นบ่ครับ เนี่ยมันก็เป็นกรณีแบบนี้ไงครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นบ้านฮักที่เกิดจากการสร้าง อ่า ขึ้นโดยได้รับอนุญาตจากบอสโจเนี่ยนะครับ เฮากดรายงานไปนะครับ มันก็สิขึ้นในแดชบอร์ด อ่า ของผู้ดูแล ผู้ดูแลไผเนี่ยแหละครับ ก็มีแต่ทีมผู้บริหารนะครับ บ่ว่าจะเป็นวงหนึ่งหรือว่าวงสองนะครับ ไม่ใช่มีมาจากอื่นใดแล้วผู้บริหารนะครับ ไม่มีอคติใดๆ ไม่มีเหตุผลใดที่จะมาอคติหรือว่าเลือกที่รักมักที่ชัง เพราะว่าทุกคนคือบุคลากรนะครับ
บุคลากรนี่
เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงาน บุคลากรผู้คือผู้ที่อยู่ในองค์กร อ่า ที่จะนำพาองค์กรของเรา
วันบ่แถมซั่นดอก
นะครับ มุ่งสู่ชัยชนะ เออ เราต้องสู้
ฮะ
เราต้องลุย เออ
บุคลากรมันหมดแดงไหม
<chuckles> อันนั้น อันนั้น อันนั้นมันมดดอก มันบ่เกี่ยวบุคลากรดอกเว้ย
เดี๋ยวว่าหมดแดงเว้ย้เว้าคือเป็นตาหลายให้
โอ ย อืม เขาเอิ้นว่าบุคลากร โอ๊ย บ่หลายจั่งใดเนาะ คันรวมถึงสุดสุดอีหลีนี่แปะพันพู้นแหล้ว สองวงแหม นะครับ อีหลีแหล้วเนี่ย เออ <coughs> แม่น นี่พี่คำสอนว่าเสียง เสียงอุ๋งอิ๋งไม่เหมือนใคร เสียงพุ่ง แม่น ครูเพิ่นก็ว่าครับ แม่ครูเลาก็ชมเลยล่ะ สำหรับสุ้มน้ำเสียงเลาจนบอสโจเลาก็นี่ล่ะ นี่ล่ะแม่ นี่ล่ะ เออ แม่น เสียงลำได้ แต่ แต่ทันได้ถูกไง คือยังไม่ได้เคี่ยวไง เข้าใจบ่ครับ น้องอุ๋งอิ๋งยังไม่ได้เคี่ยวในส่วนของลำเพลินไงครับ คือเสียงเพิ่นมันได้ อา นะครับ <coughs> ตกลง วันที่สิบสี่บ่มีครับ เหมือนวันที่สิบสี่สำหรับรายการยกเลิกไปนะครับ ถ้าวันที่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อืม นี่ครับ ไผลงก็ปล่อยเพิ่นไป แม่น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 ครับ อืม ก็เสียดายอยู่ครับ ส้มป๊อกนะครับ เป็นคนที่มีคุณภาพนะครับ สุ้มเสียงแล้วก็ เอฟ ซี กำลัง กำลังไอ้นี่เนาะนะครับ เมตตาเพิ่นนะครับ เฮ็ดจั่งใดเพิ่น อ่า คิดจั่งซั้นนะครับ อืม <coughs> เลิศบอสโจนี่ อีสานพาเพลิน อ่า อืม ไสล่ะ แม่นแม่นนี่พี่คำสอนเลาเว้าดีเดะ เห็นบ่ เบิ่งคลิปอีหล่าหัดฟ้อน โอ๊ย คนเบิ่งเป็นล้านเนาะ น้องอุ๋งอิ๋ง อั่น หัดฟ้อนอยู่บ้านเพิ่นน่ะ ป๊าย ผมวิ่งรถจากสระบุรีฮอดสุพรรณแล้วพะนะ อืม เจ้ายังบ่นอนอยู่พะนะ ฮอด นะครับ เป็นเรื่องปกติครับพี่น้องครับ นี่ก็ยังว่า โอ๊ย ยามใดสิเปิดฤดูกาลนะครับ คิดฮอดพี่น้องแฟนแฟนเนาะ นะครับ ไปนำบ้านนั้นบ้านนี้ โอ้ย เห็นอิหยังใหม่ใหม่ โอ้ แถวจังหวัดนี้บ้านนี้เพิ่น เพิ่นอยู่จั่งซี้ตั่วนี่ว่าซั้น โอ๊ย มันสุดยอดอีหลีเดะครับ อืม ฝากไปนี่ผู้จัดการเข้าไปอ่านในเม้นต์คลิป หนุ่มโจเฮฮา อ่า เขาแซะพี่ท่านทั้งสองพะนะ และบอสโจอยู่ และเขาท้าให้บอสไปตอบเม้นต์ โอ้ย คันแนวนี้นี่คือบ่สนใจนะครับ ผมบอกเลย ยิ่งเป็น อ่า บ้านฟ้าเนาะ เดี๋ยวหนุ่มโจเฮฮาพาเสดิร์ดนี่ หนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนี่ ไม่มีครับ ใครจะไปดราม่าตรงนั้น ก็ ก็คือแล้วแต่คุณจะพิมพ์นะครับ คือแล้วแต่คุณจะพิมพ์เลย เพราะว่าหม่องหันคือหม่องม่วนนะครับ ฟังที่ชื่อเพจครับ เฮฮาพาเสดิร์ด ไม่ใช่เฮฮาพาเครียด ไม่ใช่เฮฮาพาดราม่าไงนะครับ อีหลี คือตั้งใจไปเลย คือผู้ใดสิดราม่าก็ช่างเพิ่น แล้วแต่เพิ่นสิพิมพ์ เพิ่นพิมพ์อยู่คนเดียว มันก็แปลกแล้วอะ คือพิมพ์อยู่คนเดียวก็ให้เพิ่นพิมพ์ไปไหม แม่นบ่ล่ะ นะครับ เออ แต่สมมุติว่า เอ้า คือแบบ คันเขาเอิ้นว่าก็คือเนาะ คนบ่เห็นหน้ากัน แต่ว่าเราเว้าจั่งซี้เราเห็นหน้ากันแหมนะครับ อ่า ผู้พิมพ์นั่น ผู้อยู่หลังคีย์บอร์ดเนี่ย จักเป็นไผแม่นบ่ แล้วมาทำให้เราแบบ คือว่ามาขุ่นข้องหมองใจ อืม มาปล่อยพลังลบให้เรา หรือว่ามาปล่อยพลังลบให้คนที่เรารัก เราเป็นกำลังใจให้เนี่ยนะครับ ผมจะไม่ค่อยสนใจนะครับทุกวันเนี้ย นี่พี่สิทธา โปะเลย อยากให้ถามคำนี้มาก พี่สิทธาผาแดงมันบอกว่า ไปวัดหัวลำโพงบ่ ไปครับ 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 ต้องไปนะครับ จำได้บ่ครับงวดที่ผ่านมานะครับ บอสโจว่าสิมีเลข หกหก มีครับ ฉะนั้นไปนะครับ ไปนะครับ ไปแน่นอนนะครับ ผมถามบอสแล้วนะครับ เพราะว่าบอสลืมแล้วบ่พะนะ บ่ บ่ ไป ไป ไปพะนะ เออ ปีนี้เรื่องเดียวนะครับ แก้วหน้าม้าครับ เน้นๆเลยนะครับ อืม เน้นๆเลยนะฮะ สำหรับสาวน้อยเพชรแพงครับ อืม พ่อโจกับลูกสาวไปกับหลวงพ่อศิลาวัด ทางวัดสาวน้อยเพชรแพงได้ล็อกคิวไว้แล้ว หรือไปกราบเรียบร้อยครับ ประสานเรียบร้อยครับ ประสานแล้วเรียบร้อยครับ อืม <coughs> แม่นครับ วันที่สิบเก้านี่แหละครับ กลับสิบแปด สิบเก้าไปบ้านอีหล่าครับ ถูกต้องนะครับ นี่ ทายสีเบเยอร์ครับ ชื่อบนติดตามตลอดครับหมวด โอ้ย สาธุ วาสนาผมบ่ได้เป็นหมวดครับ ผมลาออกนะครับ เกือบได้เป็นนะครับ คือผมก็ท่าดนนะครับ ผมก็ติดติด ผม ผมสอบติดนะครับ ผมสอบติด แต่ผมรอเรียกนะครับ ก็คือรอสาม สามถึงสี่ปี ผมก็ เออ บ่เป็นหยังนะครับ วาสนาเราบ่ได้ก็ช่าง อายุเราก็หลายไปเรื่อยๆก็ เอ้า มันก็แล้วแต่คนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่เราสิท่าบางคนเขาก็ท่ารอได้ <coughs> ก็ท่าบางคนก็ท่าก็รอได้ บ่เป็นหยังนะครับ อืม เลือกเส้นทางเราเห็นว่า เออ จั่งซี้เราก็โอเคนะครับ อืม <coughs> อืม โอ้ ท้าก็ช่างครับ อย่าไปสนใจนะครับ อืม คนท้าเพิ่นก็ได้ส่ำท้าล่ะครับ คันเพิ่นมีอิหยังขุ่นข้องหมองใจเพิ่นก็มาหาบอสโจเท่านั้นตั่ว แม่นบ่นะครับ มาถามต่อหน้าเลาแหม จะไปท้าทำไมทุกวันนี้เขาไม่ได้ไปรบกันด้วยการท้าครับ เขาใช้นี่นะครับ เขาใช้มันสมองนะครับ แล้วเขาก็ใช้งาน ใช้ผลงานในการสร้างนะครับ วัดค่าของความเป็นคนที่มีคุณภาพ ไม่ใช่ไปท้านะครับ ไม่ใช่นักเลงหัวไม้ที่จะไปท้านั่นท้านี่ มันไม่ใช่แล้ว มันหมดยุคครับ อืม ผู้ที่เพิ่นบ่ได้มาท้านำเนี่ย เพิ่นสิเบิ่งแล้ว เฮ้ย บอสโจเบิ่งเลาเฮ็ดหยังแหน่นะครับ แม่นบ่ ผลงานเลามีหยังแหน่ เฮ็ดให้ลูกทีม เฮ็ดให้แฟนแฟนมีความสุข เฮ็ดให้ลูกทีมมีเงินไปหล่อเลี้ยงครอบครัวชีวิต นั่นคือผลงานนะครับ เออ แล้วคนที่ท้าเขาทำอะไรครับ เขาทำอะไรให้ใคร ทำไมเราจะเสียเวลาไปคุยกับคนแบบนี้ ใช่ไหมครับ เราสิเสียเวลาไปคุยอิหยังกับคนแบบนี้ เออ เอาเวลาแบบนี้ไปสร้างสรรค์อย่างอื่นให้พี่น้องม่วนพี่น้องหัวดีกว่านะครับ อืม เยอะครับ ถ้าแบบคอมเมนต์งี้เยอะนะครับ ส่งมาหาเลาหมู่นงหมู่เน่ง <chuckles> โอ๊ย นะครับ เยอะ อ่า สวัสดีครับ ส สมัครเรียน สมัครเรียนทางใด อยู่สมุทรปราการ คอร์สของบอสโจบ่ครับ หลักสูตร Beginner เนาะ ให้ไปบ้านฟ้านะครับ อืม ทักไป ชื่อว่า หนุ่มโจยมนินทร์นามวงศานะครับ อืม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อาจจะยาวแหน่ อา โอ้ พี่คำสอนท้าหนักก็เลยว่าท้าใช่ไหม เบ้ย ท้าอา อั่น ท้าอามาเดี่ยวมาบาร์โฮสเพิ่นว่า <laughs> พี่คำสอนแหม โอ้ย คือแน่นอนแท้วะ เออ พี่คำสอนไปท้าอยู่ในเฟซเด้อ เออ นะครับ ตีห้าแล้วเด้อ เจ้าบ่ทันนอนพะนะ นี่จักหน่อยนี่แหละครับพี่น้องครับ อืม ประมาณสองต้องมีนะครับ น่าสิมีหลายครับ วันที่ยี่สิบสองเนาะ วัด วัดหลวงปู่ศิลานะครับ ก็บางคนก็อนุโมทนาสาธุล่วงหน้าแล้วนะครับ สาธุล่วงหน้าแล้ว เออ เอากระชับประเด็นพี่น้อง มีประเด็นใดสงสัยนี่ผมอ่านนี่ผมตอบเลย ผมตอบเลย มันก็แทบซุอันแหละนะครับ สวัสดีครับคุณนพพรครับ เจ โอ วัน ครับ ท่านได้นอนครับผม นี่จักหน่อยนี่แหละครับ เจ โอ วัน ครับ ก็ถือว่าเป็น อ่า พี่น้องเฮานะครับ ในด้านโซเชียลนะครับ อ่า ติดตามเบิ่งแยงกันนะครับ เอ่อ พิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจกัน คนเราอยู่ได้ด้วยกำลังใจ ผมพูดเสมอตั้งแต่ทำช่องนี้นะครับ เอ่อ กำลังใจดี อิหยังดีๆก็สิตามมาเอง อืม ในคำท้าตำใจว่าซั่น อ่า <coughs> อืม ถามแน่จ้า ทำไมต้องเอาอาระน้อยออกนะครับ เป็นมติของทีมผู้บริหารครับ นะครับ เอ่อ เป็นมติของทีมผู้บริหาร และก็ผ่านไปนานแล้วด้วยครับ จนแต่ละวงสิเปิดแล้วครับ ผ่านไปแล้วเนาะ อ่า แขวเมาแล้วแมว แมว แม่นหยังเนาะบัดนี้ <laughs> โอ้ย ไปเด้อสายมุ สาย YouTube ยี่สิบสองพะนะ พี่คำสอนพะนะ เออ ไปไปไปครับ ผู้ใดไปใกล้ก็เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่เป็นกัลยาณมิตรกันนะครับ อืม อยากไปเรียนอยู่แต่ติดภารกิจ โอ้ย เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอ่อ อีหล่า มันมีน้องอุ๋งอิ๋งพิเศษขึ้นมาอีกคือมีน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่หน่อยนะครับ ก็สิไปในบริบทของแบบว่าบทบาทในด้านโซเชียลนะครับ <coughs> การประสบผลสำเร็จในจุดนี้นะครับ เป็นไปจั่งใดที่ผ่านมา เออ เจอหยังแหน่แล้วเราเฮ็ดจั่งใดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในบริบทของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ในส่วนของวันที่ ยี่สิบสี่ อ่า <coughs> <coughs> ข่อยเมาพะนะ ว้าย ว่างหั้นนี่เจ้า เจ้าอยู่ในช่องพี่มะเดี่ยวแม่นบ่นี่ โอ๊ย ผม ผมว่าผมจำได้อยู่นี่ เนี่ย <coughs> อยู่ อยู่ครับ เจ๊ฝ้ายยังอยู่ไหม อยู่ครับ อยู่ อยู่ ยังอยู่นะครับผม อืม <coughs> เข้ากรุงเทพหรือยัง เข้าแล้วครับพี่น้องครับ อืม อีหล่ากะเข้ามาแล้วนะครับ อีหล่าออกเดินทางก่อนนะครับ กับพ่อเอกนะฮะ ออกเดินทางมาก่อนแล้วนะครับ อืม <coughs> เพิ่งถึงครับพี่นพพรนี่เพิ่งถึงกรุงเทพครับอรุณสวัสดิ์ครับหัวหน้านี่พี่พุทธิพงศ์สวัสดีครับอืมถ้าเบิ่งล่ะพี่น้องครับวันที่ยี่สิบสองนะครับสิมีอิหยังแหน่ก็ส่ำมิก็มินิคอนเสิร์ตเลยแหละครับแล้วก็จะมีใครเพิ่มไปหรือเปล่าเนี่ยก็ท่าลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งอ่า <coughs> อืมมีหยังอีกบ่ครับประเด็นที่แบบสงสัยก็น่าจะตอบได้นะครับอืมบ่น่าสิมีปัญหาเพราะว่าเราเอาเรื่องจริงที่ที่ออกจากองค์กรเป็นกฎเป็นระเบียบอิหยังต่างต่างนี่มาเว้าสู่กันฟังเพราะว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็สิเข้าใจบ่ถูกต้องแล้วบัดทีนี้ก็สิเข้าใจอ่ากฎระเบียบขององค์กรเนี่ยไปในทางที่ผิดนะครับไปในทางที่ผิดอืมเพราะบางคนก็เอาไปแบบตีไปมั่วเลยนะครับอย่างนั้นงี้มันบ่แม่นนะครับเออมันบ่แม่นเราเอาสิ่งที่ถูกต้องเว้าไปแล้วก็คือปึ๊บปั๊บจบอ่าแม่นบ่ล่ะ <coughs> เอาลูกกูบ่ได้คิดว่าตาฮักตุมุติมิโอ๊ยเจ้าพิมพ์ยาวโพดเมาหยังคือสิพิมพ์ยาวแท้นะครับจากสาวน้อยหนึ่งอืมทีมที่ไหนทำนะครับโอ๊ยผมจำบ่ได้นะครับผมจำบ่ได้แต่ว่าสุดนะครับสุดยอดนะครับล้ำไปอีกลึกไปอีกเออนะครับอาญะถ้าเบิ่งโลดครับสาวน้อยสองเปิดก่อนบ่สาวน้อยหนึ่งสิตามมาบาดลูกพี่ตามมานะสาวน้อยสองก็เป็นลูกน้องแม่นบ่ล่ะเออตามหลังลูกพี่สาวน้อยหนึ่งเด้บัดนี้ต่อไปข้างหน้าก็เคียงข้างกันลองซองลองซองโอ๊ยนะครับเลือกสรรเลือกเบิ่งกันได้เจ้าภาพจ้างได้ถึงสองวงนะครับแสงสีมาตรฐานจากอันเดียวกันเลยนะครับคุณคือส่ำถ่ายเอกสารสำหรับแสงสีกับเสียงอะเสี่ยนนท์อะพี่น้องคิดเอาโลดครับอืม <coughs> ย้อยประเด็นสงสัยว่านอนตอนใดเอ้าจักหน่อยนี่ล่ะสิลงตั่วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะเออบ่มีหยังแล้วล่ะพี่น้องก็อันใดสงสัยก็ถามเข้ามาทีหลังก็ได้นะครับอืมเดี๋ยวผมสิอ่านแล้วก็อาจจะเฮ็ดคลิปตอบเนาะนะครับอืมเอาสาวน้อยสองนี่สิมีทัวร์กทมอยู่ประมาณวันที่เท่าใดก่อนพี่เดียวทัวร์กทมไหมลำเพลินโชว์ไหมของกำนันแกะอันวะ
ของเตเอนเตอร์เทนเมนต์
เขา ทัวร์กทมนี่เด้
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เออเจ็ด แปด เก้า สิบครับพี่น้องครับเดี๋ยวโปสเตอร์ก็ออกมาสำหรับสาวน้อยสองนะครับจะได้เบิ่งแสงสีเสียงกัน สาวน้อยสองกับสาวน้อยหนึ่งเนี่ย ชุดเครื่องเสียงแบบเดียวกันทั้งหมด เนี่ยนะครับแบบเดียวกันทั้งหมดแต่ระบบการเล่นแสง นะครับแสงสีเนี่ยก็จะต่างกันเพราะว่าเป็นคนละเวทีนี่นะครับเอากำลังใจกันได้เลยเนาะอ่า <coughs> อืมบ่ฟ้าวบ่ได้ครับสิหลับล่ะ แสบคอล่ะโอเคพี่น้องครับถ้ามีประเด็นอิหยังสงสัยก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับผมเนาะอย่าไปอยู่กับเรื่องซีเรียสเครียดหลายนอกจากสิมีประเด็นที่แบบเอ้ยมันกระทบต่อวงนะครับกระทบต่อศิลปินเฮาจั่งสิแบบเครียดกันแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะโอเคพี่น้องครับอย่าลืมไปเบิ่งซีรีส์กันตัวอย่างออกมาให้เบิ่งแล้วนะครับทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ราตรีสวัสดิ์บางคนก็อรุณสวัสดิ์ครับ